ผมถ่ายจากภายในตัวของสนามบินนะครับ เพื่อเห็น มุมต่างๆของสนามบินคุนหมิงครับ ก็ใหญ่โตทีเดียวนะครับ แล้วก็จีนกำลังพัฒนาครับ ให้เป็นสนามบินแห่งภูมิภาคนี้นะครับ ใหญ่โตจริงๆนะฮะ สนามบินสุวรรณภูมิของเราคงต้องเร่งพัฒนานะครับ เพื่อให้ทันต่อ การพัฒนาของจีนที่ รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วในขณะนี้นะครับ และนี่เป็นภายในสนามบินนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างเพื่อ เข้าสู่ด่านตรวจคนเข้าเมืองในสนามบินนะฮะ
好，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 我这主席，好，哎哎，好，好，好的，好的，明天上午我过来，我先把东西安排，我过来，嘎，哎，好，主席。